สวัสดีครับก็อยู่กับผม Dr. Pongsapat อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาสอนทำแอนิเมชันจาก Castle นะครับ Castle นี่เดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ นี่นับนี่นับ Castle ตรงนี้นับ เนี่ยที่ผมวงเนี่ยตรงนี้นับ Castle นับ แล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมให้เราก็กด create นับ create นับ แล้วเราก็กด new deck นับแล้วเราก็กด blank นับอันแรก ที่มันเป็นตุ่มๆนับ แล้วเราก็กดบวกนับกดรูปบวก แล้วก็กด ไอเส้นๆเนี่ยไอ empty blueprint เนี่ยนับ ผมวงให้ดูนับ นี่นับ อันนี้นับ นี่นับ empty blueprint กดเข้าไปเลยนับ จากนั้นเราก็กดไอ empty blueprint ค้างนับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วเราก็กด edit blueprint ข้างล่างสุดนับ แล้วเราก็กดรูปดินสอตรงเหลี่ยมๆเนี่ยนับ กดเข้าไปจากนั้นเราก็วาด รูปอะไรก็ได้นับที่คุณจะทำเป็นแอนิเมชัน ผมจะทำเป็นลูกบอลละกัน นับ ผมจะทำเป็นลูกบอลนับ นี่นับผมเลือกเป็นสีแดงแล้วกัน ให้เรากดรูปมือนับ แล้วเราก็กดรูปบวกนับข้างล่าง add เนี่ย ให้ถึง5เลยนับ จากนั้น เราก็ไป กดตรงนี้เลยนับ กดตรงจุด3จุดนี้นับ จุด3จุดตรงลูกบอลนับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนับ นี่นับ จุด3จุดนับ ตรงนี้นับ จุด3จุด แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กด copy แล้วก็กดมา ตรงข้างหน้าบล็อกข้างหน้าแล้วเราก็กดเพจ นับ จากนั้น เราก็มาขยับลูกบอลกันเลย กดตรงรูปลูกตาข้างล่างก่อนนับ นี่นับให้มันเป็นสีดำ นับ อ้าวทำไมขยับไม่ได้ ทำไมขยับไม่ได้อะ ทำไมขยับไม่ได้อ๋อเราต้อง มา กดตรง รูป <coughs> ลูกศรดูนะ รูปลูกศรนะ เอ้ยไม่ใช่จามนิดหน่อยนะ กดตรงรูปลูกศรนะ เราก็มาขยับลูกบอลนับ ขยับมานับ จากนั้นเราก็กดจุด3จุดกด copy แล้วก็กดเพจนับ ช่องต่อไป จากนั้นเราก็ขยับ แล้วเราก็กด copy จุด3จุดกด copy แล้วก็กดเพจนับอันข้างหน้า แล้วก็ ขยับลูกบอลจุด3จุด copy จุด3จุดเพจ แล้วก็ขยับลูกบอลนะครับ แล้วเราก็ลองกดเริ่มดูเลยนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเราจะเอาให้มันขยับไปอีก เราก็กดบวกจนถึงเลข10เลยนะ กดบวกจนถึงเลข10จากนั้นเราก็กด copy จุด3จุดแล้วก็เพจ นะครับแล้วเราก็มาขยับลูกบอล แล้วก็จุด3จุด copy จุด3จุดเพจ แล้วก็ขยับลูกบอล แล้วก็จุด3จุด copy แล้วก็จุด3จุดเพจ แล้วก็ขยับลูกบอล แล้วก็จุด3จุด copy จุด3จุดเพจแล้วเราก็ขยับลูกบอล แล้วเราก็จุด3จุด copy จุด3จุดเพจแล้วเราก็ขยับลูกบอลแล้วเราก็กดเริ่มดูกันเลยนะครับ กดเริ่ม เห็นไหมนะครับมันก็จะขยับแล้ว นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขยับแล้วนะครับ จากนั้น ให้เรา โอ้ย เอามั่วแล้วเอา โอ้ย มันขยับไปเองนะเนี่ย เดี๋ยวรอมันจะหยุดไหม อีกแล้ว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  อีกแล้ว จากนั้นให้เรากดกากบาทนะครับ แล้วเราก็เอาลูกบอลลงมานะครับ ถ้าใครที่ ไม่อยากกดกากบาทนะครับ ไม่อยากกดกากบาทนะ ไม่อยากกดกากบาทก็ไม่ต้องกดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบไม่กดกากบาทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบไม่กดกากบาทให้ดูนะครับ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา นี่นะครับ นี่จะทำแบบไม่กดกากบาทก็ ไม่ต้องกดนะครับ ก็ บันทึก วิดีโอหน้าจอไปเลยแบบนี้นะครับ <laughs> แค่นี้นะครับก็เอาไปตัดต่อให้มันเหลือแต่ไอ้ลูกบอลนะครับ ให้มันเป็นแบบไม่ต้องมีไอ้ปุ่มอะไรเนี่ย ไปตัดต่อเอาในแอปนะ โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ